ไม่เคยคิดโสดแค่ขอเลือกล่าสุดฐิสา วริฏฐิสาไร้คนที่ถูกใจหลังมีข่าวกับหนุ่มช่องเจ็ดย่องเข้าบ้านไม่แคร์สื่อสัมภาษณ์พิเศษนางเอกสาวฐิสา วริฏฐิสาเรื่องความรักลิ้มธรรมมหิศร สิบเอ็ด ปีในวงการผ่านมาหมดคำวิจารณ์ด้านลบหมด passion แต่ไม่เคยท้อไม่เคยถอยจนมาถึงวันที่ได้รับคำชื่นชมมากมายพร้อมเปิดเรื่องความรักที่ไม่เคยคิดโสดแค่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจต้องยกให้เป็นนางเอกฮอตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้สำหรับฐิสา วริฏฐิสาลิ้มธรรมมหิศรที่มีผลงานละครต่อเนื่องหน้าจอและสามารถเรียกคะแนนความนิยมจากแฟนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาแรงขนาดนี้ พี พี ที วี New Media ไม่พลาดคว้าตัวมาพูดคุยกันอย่าง Exclusive แน่นอนการพูดกันครั้งนี้ทำให้รู้ว่าฐิสาข้ามเส้นความกลัวก่อนเข้าวงการและยังต้องฝ่าคำวิจารณ์อย่างมากมายกว่าจะขึ้นแท่นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องในอย่างทุกวันนี้นอกจากนั้นดาราสาวยังเปลือยเรื่องหัวใจอย่างหมดเปลือกกับเราด้วยนางเอกฮอตละคร on air ต่อเนื่องดีใจอาจจะเป็นจังหวะด้วยช่วงนี้ก็เห็นหน้ากันต่อเนื่องเลยทั้งสองเรื่องก็มีความยากง่ายต่างกันไปสายเลือดสองหัวใจเป็นแนวสืบสวนสอบสวนสไตล์คือการตามหาฆาตกรตัวจริงและจะมีการพลิกไปพลิกมาทำให้คนดูคอยลุ้น feedback ดีมากๆเลยขอบคุณทุกๆคนที่ชอบนะคะและเรื่องนี้ก็เป็นการกลับมาร่วมงานกับมิก มิกทองระยะด้วยความที่เป็นเพื่อนกันสนิทกันอยู่แล้วการทำงานก็ง่ายค่ะส่วนเรื่องล่าสุดเข็มซ่อนปลายถือว่าเป็นการพลิกบทบาทและท้าทายพอสมควรเรื่องนี้ใช้พลังเยอะมากๆจะใช้อารมณ์เยอะความเข้มข้นมีมากขึ้นทุกตอนพิสูจน์ฝีมือตัวเองมากขึ้น สิบเอ็ด ปีในวงการบันเทิงค่อยๆสะสมประสบการณ์มองว่าที่เราค่อยๆสะสมประสบการณ์ก็สอนอะไรได้หลายๆอย่างมากเลยถ้าย้อนกลับไปตอนแรกๆเวลาจะออกไปทำงานแต่ละครั้งต้องขึ้นเวทีบอกเลยว่าใจเต้นเหมือนใจจะหลุดมือไม้สั่นแต่ก็มีหลายๆความรู้สึกปนๆกันทั้งความรู้สึกสนุกกับการทำงานหรือบางวันที่คิดว่าทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้เรียกว่าผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหมด passion หมดไฟก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วแต่พอมีประสบการณ์มากขึ้น